ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะลองมาดูวิธีการแก้ไข เกี่ยวกับการ ถูกโจมตีด้วยมีดนะครับ ซึ่งหลายๆคลิป ที่ผม เห็นมานะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ลักษณะของพวก hand to hand combat ใช่ไหมครับ การแก้ไข แบบทหารนะครับนะหรือว่าแบบพวก self defense นะครับแก้ไขการโดนแทงด้วยมีด การถูกฟันด้วยมีด ถูกจี้ด้วยมีดนะครับ ทีนี้ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาลองดูว่าถ้าเป็นกังฟูหรือมวยจีนนะครับ มันจะมีวิธีแก้ไขที่ แตกต่างหรือเหมือนยังไงนะครับ แล้วทำยังไงนะครับ ถ้าเป็นมวยจีนนะครับ เจอลักษณะการแทง นะครับเขาแทงมีดเข้ามาเนี่ยนะครับ เพราะหลาย ๆ คลิปที่ผมทำส่วนมากมันจะเป็นลักษณะของพวก hand to hand combat นะครับ หรือว่าพวก self defense มากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันเป็นมวยจีนจริง ๆ นะครับ วันนี้มวยที่ผมจะนำเสนอในการใช้นะครับ ก็เป็นมวยที่ผมถนัดที่สุดนะครับ เป็นมวยลิงนะครับ อยู่กับมันมานานมากมวยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะดูกันโอเคครับอาจารย์นก ก็เหมือนเดิมครับ แทงลำตัวอาจารย์นกแทงมาก่อนเอาระยะถึงนะ นะครับปกติเราก็เห็นการแทงนะครับ การแทง แบบนี้นะครับ ปกติที่ผมนำเสนอส่วนมากก็จะเป็นพวก การ ของพวก hand to hand combat หรือพวก self defense ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นมวยจีนล่ะ นะครับโดยเฉพาะผมใช้มวยลิงวันนี้ มันจะ ทำได้ในลักษณะไหนบ้างครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ โอเค อันนี้ผมไม่ได้บอก คู่ผมก่อนนะครับ ว่าผมจะใช้ท่าอะไรหรือยังไงนะครับ ก็จะทำออกมาให้ดูก่อนเลยว่า สดๆนะครับ โอเคแต่นก็แทงปกติเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับ นะ เมื่อกี้ ลักษณะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้แทงมาใช่ไหมจะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วผมก็ตบ ตอนตบนะครับ เอาลักษณะเด่นของมวยลิงก็คือการ จู่โจมของเขานะครับการต่อยกันแล้วก็มีทุบก็มีนะครับนะแต่หลักๆที่เป็นไฮไลท์มาเลยคือ การตบนะครับ ซึ่งเมื่อกี้สิ่งที่ผมทำก็คือ เบนมีดออกก่อนให้พ้นจากตัวก่อนนะครับ แล้วค่อย นะครับ ตอนนี้มีดมันออกไปแล้วนะผมเลยใช้การตบจริงตอนแรกผมกะตบให้มีดมันหลุดนะครับ แต่บังเอิญว่ามันไม่หลุดนะครับ มันก็เลยได้ลักษณะของการ แย่งมีดมาแทนนะครับ ซึ่งถามว่าถ้าตบจริงๆมันหลุดไหม เอาเป็นว่าเขาไม่รู้ว่าผมจะตบเนาะ หรือว่าเขากำแน่นๆก็ได้ มันก็คง ไม่หลุด แต่ถามว่าเจ็บไหมก็ถ้าแรงๆก็คงเจ็บนะเนาะเจ็บนะครับแต่ทีนี้จังหวะตกเมื่อกี้นะครับผมตกไปละ มันมือมันติดพอดีนะครับก็ สังเกตนะครับสังเกต ผมไม่ได้ตบตรงคมนะ ครับผมตบเข้านี่ที่มือเพราะผมเล็งที่มือว่าให้กะให้มันหลุด แต่พอผมตบไปแล้วมันไม่หลุดนะครับอาจจะด้วยจังหวะการเคลื่อนไหวนะครับมันฟิกไม่ได้ แรงมันเลยไม่พอนะครับแต่ผมตบไปแล้วนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่หลุดผมก็เลย ต่อด้วยการ นะครับ เห็นมีดยิงไว้ได้ครับ นะครับ แต่ผมก็ต้องระวังสิ่งที่ระวังคือคมนะครับคมนะครับผมตบ จริงๆผมที่มันเกิดภาพนี้ขึ้นก็ได้นะครับ แต่เนี่ยผมตบเข้าไป ครับ ผมก็ต้องระวังคมด้วยเพราะฉะนั้นจากคุณสังเกตนะครับว่าคมมันออกเนาะคมมันออกนะครับ ผมเล็งที่มือนะครับแต่พอตบแล้ว มันไม่หลุดผมก็เลยเลื่อนตำแหน่งมาที่ ตัวมีดนะครับ แต่ผมจะพยายามไม่แตะที่คม ครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงว่ามันไม่มีคม อาศัย ความรู้สึกนะครับผมอาจเขาเรียกว่าไงวะ มันทำบ่อยอ่ะนะครับทำบ่อยจนผมรู้อ่ะ รู้มุมของมันอ่ะว่า ตรงไหนคือคมไม่มีคมอ่ะนะครับ อธิบายค่อนข้างจะ ยากนะเพราะว่าผมก็มองไม่เห็นหนึ่งคือจังหวะ ครับทำไมนะครับช้าๆเนาะ มันเร็วนะครับ มันเร็ว ผมตบแล้วไม่หลุดแต่ ครับ มีดไปละ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ